สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ บายคุณครูแตน และคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมนะ ว่าเราเรียนในหน่วยของอะไรกันนะ เราอยู่ในหน่วยของ การคมนาคมใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วคลิปนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันอันตรายจากการคมนาคม และ ประโยชน์ของการคมนาคมนะคะเด็กๆ และที่สำคัญในคลิปนี้เด็กๆจะได้ไปร้องเพลงพร้อมกับคุณครูแก้มบุ๋มกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั่งตัวตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันก่อนเลย เพลง คมนาคม
คมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะร้องเพลงกันได้ไหมคะ อ่า ยังไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆท่องเนื้อเพลงตามคุณครูแก้มบุ๋มเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เพลง คมนาคม คมนาคมสามทาง จำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์ วิ่งแล่นฉิว ส่วนทางน้ำ นั่งเรือผ่าน ลมพัดปลิว เครื่องบินริ้ว ทางอากาศ แสนไกลเอ่ย ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมกันเลยนะคะ เพลง คมนาคม
คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูแก้มบุ๋มได้ไหมเอ่ย อ่า ถ้าเด็กๆยังร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเพลงของคุณครูแก้มบุ๋มบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้ร้องเพลงได้ แต่เอ๊ะ ในเพลง มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการคมนาคมใช่ไหมคะ แล้วการคมนาคมมีทั้งหมดกี่ประเภทคะเด็กๆอ่า มีทั้งหมดสามประเภทใช่ไหมคะ มีทางบก ทางน้ำ และทางอากาศใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่การป้องกันอันตรายจากการคมนาคมกันนะคะเด็กๆ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ การป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางบกนะคะเด็กๆ มีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎของจราจร ปฏิบัติตามป้ายสัญญาณจราจรต่างๆนะคะเด็กๆ สอง เมื่อต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ เด็กๆควรสวมหมวกกันน็อก ทั้งคนขับและคนซ้อนด้วยนะคะเด็กๆ สาม เมื่อเด็กๆนั่งรถยนต์ เด็กๆควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง สี่ เมื่อเด็กๆจะต้องข้ามถนน ให้เด็กๆข้ามโดยใช้สะพานลอย หรือว่าข้ามตรงทางม้าลายนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางน้ำนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆขึ้นเรือ เด็กๆจะต้องรู้จักรอ รอในที่นี้ก็คือ รอให้เรือจอดเทียบท่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะเด็กๆ แล้วเมื่อเด็กขึ้นไปบนเรือโดยสารแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆควรสวมเสื้อชูชีพไว้ตลอดการเดินทางนะคะ และที่สำคัญไม่ลุกเดิน ให้นั่งประจำที่ของตนเองนะคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่า เด็กๆทำได้เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางอากาศนะคะเด็กๆ เมื่ออยู่บนเครื่องบิน เด็กๆควรคาดเข็มขัดตลอดเวลา และไม่ควรลุกเดินขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เพราะบางทีเครื่องบินอาจจะตกหลุมอากาศได้นะคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะได้รับอันตรายก็ได้นะคะ และที่สำคัญเด็กๆควรปฏิบัติตามพี่ๆแอร์โฮสเตสอย่างเคร่งครัดนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักวิธีการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมต่างๆแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของการคมนาคมกันดีกว่าค่ะเด็กๆว่ามีอะไรกันบ้าง การคมนาคมมีประโยชน์ทั้งการคมนาคมขนส่งอย่างเช่น ส่งสินค้า หรือว่าจะส่งสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะเด็กๆ หรือว่าจะเป็นส่งผู้โดยสารนะคะ และยังมีการคมนาคมในการติดต่อสื่อสารอีกด้วยนะคะเด็กๆ การคมนาคมขนส่งมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเด็กๆ ในด้านของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวต่างๆ การคมนาคมมีประโยชน์ทั้งสามด้านเลยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมทางบก การคมนาคมทางอากาศ การคมนาคมทางเรือหรือว่าทางน้ำของเรานั่นเอง มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าการคมนาคมมีความสำคัญและมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย